ฉันขอโทษนะพี่ ที่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายขนาดนี้อ่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนละกัน พี่จะบอกอะไรให้นะ การที่เราอยากให้คนอื่นเคารพในตัวเรา เราเองก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ เออ พี่ช่วยเรียกส่งคนนั้นกลับมาทำงานได้ไหมคะ
มีสินค้าล็อตใหม่เข้ามา แล้วก็ยังมีสินค้าล็อตเก่าที่ต้องเคลียร์ออกภายในวันนี้ด้วยค่ะ ทำยังไงดีคะ
ไม่ต้องห่วง เรื่องแค่นี้ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวฉันจัดการให้ สามคนนี้เดี๋ยวรีบแพ็คออเดอร์เก่าให้เสร็จนะ เสร็จแล้วอ่ะก็รีบตามฉันไปที่โกดังใหญ่
ได้ค่ะ
ส่วนคุณน่ะ เอาเอกสารล็อตใหม่ตามฉันมา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ส้ม ฉันขอโทษนะ ที่ไล่เธอออกอะ แล้วก็ ขอบคุณจริงๆนะ ที่กลับมาช่วยบริษัทเราอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณฟ้า เรื่องที่ผ่านมาแล้วอ่ะก็ให้มันผ่านไปเถอะค่ะ งั้นฉันขอตัวไปดูสินค้าก่อนนะคะ
เจ๊กับข้าววันนี้อร่อยมากเลยนะ
จ้า ไม่อิ่มเติมได้นะ เอาอะไรจ๊ะ
อืม ฉันเอา คุณใบฟ้าเอาก่อนไหมคะ